สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม GhostManGamer นะครับ Sword of Legends Online นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในสำนักของพินนะครับ เรามาดูตัวพินกันบ้าง สำนักของพินก็จะประมาณนี้แนวสีชมพู น่าจะเป็นสวนดอกท้อปะหรือว่าดอกซากุระดี ที่น่าจะดอกท้อนะ ก็มีดอกบัวนี่สวยงาม บรรยากาศภายในสำนักก็ร่มรื่นนะครับ แล้วส่วนใหญ่จะอยู่บนไม่เขาก็ต้นไม้ ภูเขาล้อมรอบในหุบเขา การเล่นพินกันด้วย เล่นพินนี่ เครื่องสวยงามนะครับ แบบชอบดนตรีหรือว่าแนวรักสงบ พินเลยครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามารีวิว skill กันดีกว่า มีอะไรบ้าง ซึ่งตัวนี้ผมก็เล่นได้แค่เลเวล7นะ ก็ปลดล็อกแค่นั้น ก็ไม่ได้มี skill อะไรเยอะแยะก็เดี๋ยวมารีวิวพื้นฐานให้ดูแล้วกันว่า เป็นประมาณไหนเนาะ แล้วก็โจมตีธรรมดานะครับ กดครั้งเดียวโจมตี3รอบเลย ชาร์จโจมตีก็มีมังกร ตอนเรียกคือชาร์จอันนี้คือจะใช้เวลานานหน่อยนะ ให้โจมตีอันแรก ไปเรื่อยๆก่อน จนมีรูปปะขึ้นที่รูปมังกรแล้วค่อยโจมตีนะ มันจะไวกว่า แต่พินสำนักพินเสียอย่างหนึ่งครับ มันเดินโจมตีไม่ได้คือ
无法释放。
พอโจมตีอยู่ถ้าเดินปุ๊บมันจะหยุดทันที
无法释放。
มันไม่เหมือนกับสำนักอื่นที่ว่าเดินโจมตีได้ ฉะนั้นพินต้องระวังครับห่างเอาไว้ก่อน ยิ่ง PVP นี่ยิ่งเป้านิ่งเลยครับ มา skill ต่อไป skill Fire Song นะครับ อ๋อ เท่เลย คล้ายๆกับเหมือนจะไป ลด speed damage ของ target นะครับ 50% 5 วินาทีเลย ทำ damage และแถมว่าลด speed ด้วย ต่อไปครับ node Melody โอเคครับ โจมตีทั้งไฟและน้ำแข็งครับ เป็นการประสานการโจมตียอดมากเลยนะ แถมยังมีเอฟเฟกต์ด้วยนะ ต่อไปก็จะเป็นแค่สไลด์หลบ ไม่มีอะไรมาก ตอนนี้ยังไม่ได้ปลดล็อก skill อะไรเยอะแยะ ต้องเลเวล 13 ครับ ถึงจะค่อนข้างได้ skill เยอะ แล้วก็สลับมาฝั่งนี้ได้ Harmony น่าจะเป็นการโจมตีด้วยคลื่นเสียงที่แรงขึ้นนะ มี heal ด้วยครับ ส่วนมากอันที่2น่าจะเป็น buff กับ heal มากกว่านะ แต่ Echo อันนี้ใจว่า จะโจมตีกันแบบหนักหน่วงนั่งเล่นพินกันแบบ น่าจะอยู่ฝั่งนี้มากกว่าเนาะ ทะลุทะลวงกันเลยตีกีตาร์กันมันแน่เลย ลีดพิน โจมตีไฟและน้ำแข็งโอ้ แรงมาก สำหรับสำนักสายพินก็ประมาณนี้นะครับ ใครมีข้อเสนอแนะหรือเกี่ยวกับ skill หรือตัวละครตัวนี้ก็มาแลกเปลี่ยนกันได้ในใต้คอมเมนต์ครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ